ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ อี พี ที่สองของช่อง Love the Cat นะคะ วันนี้เราสัญญาว่าเราจะมาเปิดบ้านฟาร์มแมว Love the Cat นะคะ คือตอนนี้มีแมวตัวหนึ่งกำลัง จะเล่นกล้องแล้วเนี่ย ก็คือตอนนี้ในแมวของในบ้านของเราทั้งหมดอะค่ะ มีแมวอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว ก็คือเอลมอน ชิฟฟ่อน เลิฟ แล้วก็คอนเน่นะคะ ที่เป็นแมวโต ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแมวเด็กโข่ง ก็คือชื่ออลิตเติ้ลบีทเป็นลูกสาวน้อยเอง แล้วก็แมวเด็กอีกห้าที่ตอนนี้เป็นแมวป่วนแมวเปรตมากๆค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อเอลมอนค่ะ เป็นชายหนุ่มคนเดียวของบ้านเรานะคะ เมื่อก่อนเขาตอนก่อนจะย้ายมาบ้านเนี้ยค่ะ เขาก็คือ หื่นมาก สเปรย์ทุกที่ แต่ตอนนี้พอย้ายมาที่บ้านใหม่ค่ะ ก็คือไม่สเปรย์แล้ว หรือว่าแอบสเปรย์อยู่ที่กระถางต้นไม้ก็ไม่รู้คือกัดต้นไม้ตายไปสองตัวแล้วค่ะ สองต้นไม่ใช่สองตัว มันโชว์หน้าหน่อยแฮ่ หน้าตาเต็มใจไหม เหนียงบานมาก คือเมื่อก่อนเขาผอมกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบขุนสุดฤทธิ์เพราะว่าผอมเกินหื่นหื่นมาก มีสาวกี่คนก็เดินจีบ ตอนคอนเน่มาใหม่ๆ สี่เดือนโหยเดินตามตูดเขาทุกวัน จนกว่าจะได้เขาเป็น เป็นแฟนก็เป็นปีค่ะ ทำสำเร็จในที่สุดการเดินตามตูดทุกวันเนาะม่อนเนาะค่ะ โอ้ยม่อน หนึ่งเห็นม่อนไหมม่อน ม่อนม่อนม่อน อึ๊บม่อน อันนี้เอลมอน มาเป็นตัวที่สองของบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวถัดไปค่ะ อ่ะม่อนไปพักไปพักไปได้ชิฟฟ่อนเป็นสกอตติชคนเดียวของบ้านสี silver ค่ะ ตอนนี้น้องท้องอยู่จะเห็นว่าพุงใหญ่มาก ชิฟฟ่อนเนี่ยมาเป็นคนแรกของบ้านเนาะใช่มาก่อนม่อนกี่เดือน ครึ่งเดือน มาก่อนม่อนครึ่งเดือนค่ะ เป็นเมียม่อนคนแรกค่ะอ้ายอ้ายฟอนอยากไปแล้วฟอนอยากไปแล้วโอ้ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไปอ่ะจริงๆเขาชื่อน้องเลิฟเป็นลูกเอ็ดเวิร์ดแต่ว่าตอนเขามาคือแบบขาสั้นมากเลยอ่ะก็เลยแบบเรียกเขาว่าตัวเล็กเพราะคาดหวังว่าเขาจะตัวเล็กแล้วถามเขาบอกว่าเนี่ยแมวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กก็โตได้อีกฟอร์มยังไม่ออกเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยขวบครึ่งแล้ว ตัวเท่าตอนสี่เดือนเลย ก็ไม่ขนาดนั้น อ่า นี่น้องเลิฟลูกเอ็ดเวิร์ดนะคะ ปกติเขาไม่ชอบถ่ายรูปอะถ่ายรูปไม่ขึ้น เวลาคนทักมาขอดูรูปแม่ก็คือแบบแม่หน้าตาเป็นเอเลี่ยนแบบเบบี้โยดาอย่างเงี้ย เดี๋ยวช่วยจับให้ดู นี่ตัวเล็กให้ความร่วมมือนิดนึงนุ่นเล็กมาก็เบบี้โยดามันจะหูอย่างงี้ใช่ปะเนี่ยเหมือนเบบี้โยดาเลย เออ นั่นแหละแต่เราก็เอ็นดูรักน้องว่าแบบเขามาตอนที่น้อยเห็นตั้งแต่ตัวเล็กก็แบบก่อนก็เสียใจแบบถ้าเราตายก่อนตัวเล็กจะเป็นยังไงไหมก็เขินกันเออตอนนี้ก็คือแบบตัวเล็กก็มีลูกแล้วเออตัวเล็กก็ ตัวเล็กก็เป็นตัวเล็กเสมอเป็นเจ๊แต่ว่าคือตัวเล็กที่สุดในบ้านนะคะแต่ว่าเขามีความเจ๊ใหญ่มากแบบว่าขู่ฟ่อทุกคนแบบว่าดุอ่ะดุดุกับคนอื่นดุกับแมวในบ้านด้วยกันแต่ว่าจริงๆเขาน่ารักมากนะถ้าเขาไม่มีลูก น้องตัวเล็กเนาะป่าป่าป่าดูคนถัดไป คอนเน่นะคะคนถัดไปก็คือคอนเน่คอนเน่นะคะอันนี้เป็นแมวตัวที่สี่ที่มาอยู่ในบ้านเราก็จริงๆไม่ได้แบบจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะซื้อจะจองเขาหรอกแต่ว่าเราเราขายเขาในเพจ Imported Cat มาแม่มันทำเข้าแล้วแบบเออถูกชะตาก็เลยแบบเป็นคนซื้อแมวแบบไม่ได้ดูความสวยเนาะซื้อถูกชะตาเออเออเราชอบถูกชะตาสี เอ วาย สิบเอ็ด ตัวนี้จาก ยูเค เนาะใช่สี เอ วาย สิบเอ็ด สีหลังเขาก็จะสว่างกว่าเพื่อนเลยคอนเน่เป็นคนที่แบบไม่ชอบให้เกาพุงนะหนีไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวต่อไปอลิตเติ้ลบิทก็คือเป็นแมวน้อยเองที่แบบเป็นลูกของม่อนกับเลิฟค่ะคอกแรกเนาะแต่น้อยก็แบบตอนแรกเขาเกิดมาตัวตัวเล็กมากก็เลยแบบจะไม่รอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบเห็นแล้วถูกชะตามากเลยไม่ได้ถูกถูกชะตาทุกคนเลยอะไม่เข้าใจเป็นคนชอบแมวมีลายหรือเปล่าเนี่ยอลิตเติ้ลบิทคือเราเรียกแม่เขาว่าตัวเล็กใช่ไหมเลิฟอะเนาะตัวเล็ก เราก็แบบเห็นลูกเขาแล้วตัวเล็กกว่าเราก็เลยแบบตั้งชื่อว่าอลิตเติ้ลบิทแบบให้มันดูตัวเล็กแล้วก็ต้องคอกแรกก็ตัว เอ เนาะอลิตเติ้ลบิทอลิตเติ้ลบิทของนุชน้อย ถามว่าอลิตเติ้ลบิทนี่เลี้ยง spoil ไหมก็ spoil มากค่ะตามใจเนี่ยดูดูสิ หืมอลิตเติ้ลบิท โอเคชอบปะชอบปะโอเคอลิตเติ้ลบิทนี่อลิตเติ้ลบิทอลิตเติ้ลบิทอลิตเติ้ลบิทอะเหมือนตัวเล็กมากนิสัยเหมือนตัวเล็กหน้าก็เหมือนตัวเล็กตอนนี้ก็คือแยกกันที่ไซส์ถ้าอลิตเติ้ลบิทแบบ โอ้โห ถ้าอลิตเติ้ลบิทโตกว่านี้เราก็คงแยกกับตัวเล็กไม่ออกเพราะหน้าเหมือนกันมากจริงๆโอ้อันนี้อลิตเติ้ลบิทตัวเล็ก ตอนนี้ก็คือเป็น หัวหน้าแก๊งของแมวเด็กค่ะแมวเด็กอีกห้าตัวของลูกตัวเล็ก ลูกของตัวเล็กหรือว่าน้องเลิฟคอกใหม่นะคะเดี๋ยวเรา ไปดูอลิตเติ้ลบิทจะอยู่กันหน่อยก็หรอไม่อยากไปแล้วหรอ โอเค ตัวเล็กกันก็อลิตเติ้ลบิท น่ารัก โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู แก๊งแมวเด็กที่เพิ่งคลอดนะคะ ก็คือ น้องคลอดสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด ปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปเลยโตปังๆขายค่ะ แต่ว่าถ้าขายไม่ได้ก็จะเลี้ยงเอง อันนี้ใครเนี่ย แบดลี่ใช่ไหม
บิลลี่
บิลลี่เหรอ อันนี้นะคะอ่ะ บิลลี่เป็นเด็กดี อันนี้เด็กชายบิลลี่ฮะ เด็กชายบิลลี่ ตัวใหญ่ที่สุดในคอกนะคะ สี เอ็น วาย ยี่สิบห้าค่ะ บิลลี่โบกมือให้กล้องหน่อย โบกมือ เออดูกล้อง ดูกล้อง บิลลี่ โห อันนี้ก็คือแมวเด็กสองเดือน วัยกำลังแบบหืมซนมากซนมากจริงๆ อันนี้บิลลี่นะคะ ชื่อมาจากคอนเซปต์คอกนี้คือคอกที่สองเนาะตัว B ก็เลยต้องตั้งชื่อแบบขึ้นต้นด้วยตัว B อันนี้ก็คือมาจากบิลลี่ไอลิชนักร้องที่น้อยชอบ เนาะบีเบอร์ค่ะ เป็นเป็นแมวที่หน้าตากวนมากแบบ ไม่รู้ดิ ดูดิ หน้ามันแบบ หาเรื่องเหรอโนตหาเรื่องเหรอฮะฮะอย่างเงี้ย เออ ตลอดเวลาเลยอะ คือแบบ อันนี้เขาก็ เอ็น วาย ยี่สิบห้านะบีเบอร์มาจากจัสตินบีเบอร์นั่นเอง เด็กชายบีเบอร์มองกล้องหน่อยครับ อืมบีเบอร์ ตามหน้าตาคนนี้แบบ จิ้มลิ้มจุมุจิมิมากเลยอะแบบดูเด็ก แบบ ทำไมมองกล้องแบบสายตาล่องลอยขนาดนั้นลูก ชื่อตัว B เหมือนกันมาจากแบดลี่แบดลี่คูเปอร์ชื่อน้องแบดลี่นะคะ ไข่อีกเหมือนกันคนนี้น้องไข่ อ๋อแบลเล่ ทักทายแฮ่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  แบดลี่หุบปากไว้ลูกหุบปากอึ๊บ อ๋อ จบที่แบดลี่ ค่ะตัวต่อไปตัวที่สี่ ไข่น้องไข่อีกเหมือนกันแต่ว่าดูขาดิ ขาแบบ สั้นมาก แต่แต่คือสั้นสั้นอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะคะไม่ได้สั้นแบบมันสกิน น้องยังเป็นบิติสอยู่ อันนี้น้องมีลายน่าจะแบบ ถ้าเห็นก็จะเป็น ก็คืออาจจะเป็นแบบ ยังไม่ชัวร์ว่ายี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสามดีกว่าลายว่าจะเป็นแบบแท็บบี้แบบ Unspecified Tabby หรือว่าเป็น Blonde Tabby หรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ชื่อ อันนี้ตัวตัวนี้นอยชอบมากเลยอะไม่รู้ว่าแบบตัวเองชอบแมวมีลายหรือแมวแมวหน้าตาแบบเออเอออะไรอย่างเงี้ย อันนี้บ๊อบบี้นะคะ มาจากบ๊อบบี้บราวน์ชอบใช้บ๊อบบี้บราวน์โอ้บ๊อบบี้ส่งวิ่งหน่อยวิ่งคือทำเป็นไหมอะฮะบ๊อบบี้นี่บ๊อบบี้เป็นแมวแบบ เห็นตัวเล็กๆเงี้ยแต่กินเก่งมากนะ กินจุกินกินแทนคนอื่นทั้งหมด เนาะโอ้ยน่ารักมากอ่ะให้ดูอีกรอบบ๊อบบี้บ๊อบบี้เองบ๊อบบี้เองแต่ตอนนี้เวลาจับบ๊อบบี้นี่บ๊อบบี้ใจเต้นตึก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 เลย ต่อไปแฝดบ๊อบบี้นะคะ แต่ขายาวกว่านิดนึง ชื่อเด็กหญิงคนเดียวในคอกค่ะ เด็กหญิงบีแฮปปี้ตัวบีบีแฮปปี้คนเดียวฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเผื่อมีแฟนคลับพี่สแปมอยากอมอยู่ พี่สแปมชอบเมนมากว่า อยากอมหัวน้องๆจัง น่ากลัวมากนะคะ เวลาคนอื่นมาอ่านไอจีก็แบบใครวะอยากอม หน้าตาเหมือนอลิตเติ้ลบิดปะหน้าเหมือนเนาะเออหน้าแบบน่ารักมาก อันนี้น้องบีแฮปปี้นะคะ เดี๋ยวลองทำ challenge challenge หนึ่งง่ายๆ ไม่ง่าย จับแมวเด็กห้าตัวมารวมกัน จะทำได้ไหม ทำได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ่าบีแฮปปี้มาแล้วหนึ่ง ห้าตัวนะ ภาพหมู่ ภาพหมู่ มนุษย์ไม่เคยถ่ายภาพหมู่ได้เลยเนี่ย พาไปฝากโรงแรมแมวถึงถ่ายได้ สอง สาม โอ๊ยไม่ได้อะยอมแพ้ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแมวหนีตายโอ๊ยแป๊บนึงนะอึ๊บต้องใช้ขาช่วย โอเคสองโอเค challenge ไม่สำเร็จ เอาเป็นถ่ายให้ดูในตะกร้าดีกว่า อ่ะ ชื่อโอ้ยไม่สำเร็จ ต้องมีพี่แมงปอไหมเนี่ย ต้องมีพี่แมงปอพี่คอนเน่อยากร่วมด้วย พี่แมงปอมา พี่แมงปอต้องเข้าแล้วงานนี้ ขาดใครอีกเนี่ย มีแมวในบ้านมันก็จะแบบเยอะขนาดนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยๆ แต่แบบว่าก็น่ารักดีบ๊อบบ๊อบบี้บ๊อบบี้ ขาดคนนึงอ่ะ อ๋อ นี่ไง อ่ะ ภาพหมู่ <laughs> วุ่นวายมากเลย อ่ะ พี่แมงปอสะบัดซิพี่แมงปอ พี่ทำยังไงให้แมวหันหน้ามาพร้อมกันได้อ่ะ ไม่ได้นะคะ สรุปว่า challenge นี้ไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปด้วยหน้าตาของ บ๊อบบี้บีแฮปปี้อ่ะอ๋อ บีแฮปปี้จะกินเข้าไปแล้ว บีแฮปปี้มา bye bye พี่ๆทุกคนค่ะ